ค่ะ
เมื่อคืน
เลย
จะร้อง เดี๋ยวก่อนพี่จะร้องพี่ดูทางนี้ก่อน ซึมอีกแล้ว โอ้ยพี่ บอก
<laughs>
เช้านี้น้ำตาคลอกันแต่เช้าเลยเนาะ
ใช้เมื่อคืนใช้เลย เหมือนป่าวิชิตชีวา
เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
โชคดีโชคดีนะคะ
ไปวัดกัน
พี่สาวก็ดีใจนึกว่าเราได้เงินสร้างบ้าน
<laughs>
ไม่รู้ใครปล่อยข่าวปลอม
โอเค
จะได้
จ้าเดินทางปลอดภัยนะคะ
เห็นมะละกอก็อยากกินส้มตำเหมือนกันนะค่อยก็ได้
สาธุสาธุน้อง
<laughs> จ้าเดินทางปลอดภัยนะคะ ไปเราก็เดินทางไปต่อค่ะ ปิดประตูปิดแล้วปะโกทางนั้นน่ะ จ้า เอาปิดแล้วไป
อ๋อลุงจะไป
เอาเพื่อขับรถจ้ะ
ท่าน
บอกแล้วบอกเอาเพื่อขับรถ
ไปเกือบหมดเลย
นั่งใกล้จ่านี่แหละเราจะไม่
คือหนูก็นั่งใกล้จ่าดิ
<laughs>
นั่งใกล้จ่าอบอุ่น
อุ่น <laughs> นั่งใกล้จ่าอบอุ่นอ่ะสวมาสวนั่งใกล้จ่าอบอุ่นเร็ว เออ
นี่อาจจะเอียดอุ้ย กอดคอกันเหรอเนี่ย
นั่งใกล้จ่า
นั่งใกล้จาก
อ๋อ
อบอุ่น
อบอุ่น
นั่งไกลจ่า
เพราะว่าได้เฝ้ากันที่นา
เออ
เฝ้านา
ทีมงานทีมงานทีมงาน
ทีมงานเฝ้านา
อะไรอ่ะ
โกล่ะ จิโกจิโก
อ้าวอ๋อเสื้อคู่
เสื้อคู่จิโกแล้ว
เสื้อ
โอ้เสื้อเข้ากันเสื้อเหมือนกัน
เสื้อเหมือนกันลายเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเสือหลับ เสือจะหลับลำบากก็เย็นนี้น่ะ
เอาอันลูกชายค่อยเด้
เดี๋ยวมาบอกตัวนะ ย่าเอานี้ขึ้น
เอาอันนี้ขึ้นอีกบ่เอาขึ้นแบบเลอะไปเด้
ย่าบอกเอานี้
ได้บุญมาเยอะๆนะ
อ
มาแบ่งกันด้วยนะ
จ้า
ก็ถ้าจะมาอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเป็นนู่นเลย
10
บวงสรวง
9บ่
ใช่ครับ
จ้า
วัน
90พุ่นละเนาะ
เอ้ยน่าจะมาประมาณวันที่5ที่6 เพราะ
มาก่อน
5
ว่าเดี๋ยวจะ
เออ
เขาจะให้มาดูเกี่ยวกับระบบอะไรตรงนี้อะไรที่เขา
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็หลังจากนะคะ เมื่อวานเนาะ นะก็เราก็ จัด งานนะคะหลังจากงานเสร็จนะคะเมื่อวานก็ เป็นงานนะคะทั้งวันนะคะ วันนี้ก็ท้องฟ้าเปิดนะคะท่านผู้ชม ท้องฟ้าเปิด ค่ะก็ เหลือ รอยนะคะที่ ยังไม่เก็บนะคะเพราะว่าเก็บยังไม่ได้ค่ะก็ เพราะว่ามันฝนตกเมื่อวานนะคะก็เราก็ต้องผึ่ง แดดอะไรก่อน นะคะค่อย ค่ะลูกคอนะคะที่ FC เพิ่น ให้ประดาสอยให้นะคะ ว่าเพิ่นจะเอาไปกินเป็นสิริมงคล อิสระจะเอาไหมในลูกคอนี่
ไม่เอาอะ
ไม่เอาเหรอ
กลัวขี้แตก
<laughs> เดินทางด้วยใช่ไหม <laughs> ก่อนกลับ ยาก็เก็บถ้วยนะคะที่จะรวบรวมนะคะไปส่งวัดนะคะ เนาะเราก็จะเก็บนะคะอันไหนที่มันแห้งแล้วเราก็จะ เอาไปส่งก่อนนะคะแต่เป็นภาชนะเป็นเสื่อเป็นอะไรเราก็จะเอามาตากแดดก่อนนะคะเพราะว่ามันเปียกเมื่อวานฝนแรงมากค่ะ เราก็ทำไปอันละอย่างละอย่างไปนะคะเพราะว่าเสื่อมันเปียก ตากให้แห้งก่อนค่อยไปส่ง ค่ะอันนี้ก็จะเป็น คลองนะคะไส้ไก่ ค่ะดำได้ลุงช่างวางแผนได้ดีมากนะคะ FC น้ำไม่ท่วมนานะคะหลังจาก ลุงนะคะทำคลองไส้ไก่ นะคะน้ำก็จะไหลออกไปตามคลองนะคะ ตามคลอง เดี๋ยวย่าจะพา FC มาดูนะคะ ค่ะเมื่อวานก็มีความสุขค่ะ ที่ในวันครบรอบวันเกิดของลุงช่างนะคะ FC ก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม FC ก็ยังรัก ลุงป้าเหมือนเดิมนะคะย่าก็ดีใจนะคะ ถึงเรื่องจะผ่านไป แต่ FC ก็ยังรักเหมือนเดิมค่ะ ซึ้งใจถึงกับน้ำตาไหลนะคะลุงช่างดูคลิปเมื่อเช้า ก็น้ำตาไหลเขาดูคลิปลูกชาย น้องน้ำมนต์นะคะ น้องน้ำมนต์น้องโอม หอยพี่น้องนะคะของไส้ไก่จะมีหอย ค่ะน้ำก็จะไหลตามคลองนะคะท่านผู้ชม จะไหลไปตามคลอง ไหลไปตามคลอง ที่ ลุงช่างให้เขาทำเป็นคลองระบายน้ำนะคะไหลไปเรื่อยๆ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ การระบายได้ด้วยดีนะคะ ก็มีหอยปูปลานะคะแหวกว่ายในคลองนะคะ บางทีก็จะมีปลานะคะเจ้าตัวเล็กตัวน้อยนะคะขึ้นมา มีปลาเจ้าตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะคะแหวกว่ายกัน ขึ้นมาด้านคลอง ค่ะ แถวนี้ก็จะแห้งนะคะ FC แห้งแล้วค่ะเปียกเมื่อวานฝนตกเมื่อวานแต่วันนี้ก็ สายๆขึ้นมาก็น้ำก็แห้ง ค่ะแห้ง ค่ะก็ ต้องแห้งนะคะก็จะให้ดูพื้นที่นะคะที่นา นะคะอันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะสวนหย่อม สวนหย่อม ดอกไม้ ค่ะสวยงามนะคะดอกสบา ที่นา ค่ะก็สำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดี สวยงามมาก ก็เป็นกำลังใจให้ย่าอาชีกกอกด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ จะมีแต่ความสุขนะคะ เช้าๆนะคะ คลิปเช้าๆ